Uh, his uh, uh <clears throat> it, it's it's baby um or or and baby I'm not eating baby baby I I
แอน อร่อย
yes, I don't know
อืม
but but I know eating
อืมบอกผมว่ากินไม่ได้นะอ้วก
but I don't know eating oh อร่อย
อืมแล้วกูเนี่ยโดนด่าอื ม
Egg egg okay egg egg อร่อย but but fishy I'm only fishy fishy baby Charlie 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 I talk I'm only fishy baby I I I don't eating I don't eat
มับค่อยอ่าด่ากูเลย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 มีใครด่าบ้างอย่าลืมส่งแม็กแซกมาด่าทั้งวันทั้งคืนนะอ่า
I don't know Charlie
โอ้ if ไอ้ไอ้ฉันกินนะฉันอ้วกเลยไข่ไข่ปลาหมึกไข่ตัวพวกนี้ฉันกินไม่ได้เพราะถ้าฉันกินแล้วมันอ้วกผมก็ยื่นให้กินผมก็ยื่นให้กินผมก็ยื่นให้กินเอออร่อยไหมอืมอร่อยผมก็ตักให้กินผมก็ตักให้กินตักให้กินพอกินเสร็จหมดปุ๊บผมบอกว่าเนี่ย baby ปลาหมึกโอ้โหเท่านั้นแหละ
อืม
นรกแตกเลย
เผ็ด
อืม
อร่อย
เจอตอนวีนกลางตลาดก่อนเถอะผมจะบอกให้ดู number one
Enemy number one
เออเผ็ด
เออเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดคนเรียกเซ่เผ็ด
매워
ไม่หวัง
매워
Today I hurt my head
매워
Oh I hurt I hurt
매워 เผ็ดมากมาก
I hurt I hurt my head อ๋ออ๋อ
Why hurt? Why hurt?
โอ้ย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 
매워 매워
โอ้ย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 
Why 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 You want you want sleep?
No
I want sleep together.
อืมอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเลยอืม
เผ็ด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 มาก
เฮ้ยคุณดูแก้มผมเนี่ย
เผ็ดมาก
กอดคอเป็นเพื่อนชายเลย one two three
เป็นคนผมสั้นผิวบอกขาวสักลายเต็มแขนลายเต็มแขนเป็นคนผมสั้นผิวบอกขาวสักลายเต็ม Your face why not good? ตาชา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 ตาดาดีดาดายังไงก็ก็ได้แต่ยังยังนั่งอะไรไปก็แฟนกิน จุงนักฉันคนเดียวอย่าเดียวไปมอง
ว่าจะเป็นคนของใจถ้าอยากเจ้าชู้อย่าไปหวั่นไหว
ให้กับใครนั้นอยู่ไหน ก็เพราะว่ารักหรือรักจะหึงไปหน่อยก็เพราะว่าห่วงเลยอาจจะให้เหงาบ่อยๆ